คุณกรภัทรคะตลาดหุ้นก็ฟื้นตัวมาต่อเนื่องเลยนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างจะ ขยับขึ้นมานะคะจนหลายคนก็มีความคาดหวังนะคะว่าน่าจะไปต่อเนื่องนะคะ คุณกรภัทรแล้วก็กรุงศรีมอง upside หลังจากนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ ยังคงมีมุมมองเหมือนเดิมนะครับว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยนะครับน่าจะมีภาพของการเร่งตัวขึ้นนะครับในช่วง quarter 4นะครับภาพของกระแส Search for Yield ในช่วงไตรมาส3เนี่ย form pattern ที่เราเห็นแล้วนะครับและไตรมาส4เนี่ยก็ แรงขับเคลื่อนทั้งภายในภายนอกจะทำให้ตัวตลาดเองเนี่ยไปได้ที่ระดับดัชนีเป้าหมายของเรานะครับสิ้นปีเนี่ย 1,540 จุดเนี่ยเป็นอย่างน้อยที่ตลาดจะขึ้นไปนะเพราะว่าตรงนั้นเป็นfundamental ของตัว earning base ของไทยนะครับถ้าที่เราคาดการณ์กำไรปีนี้ประมาณสัก 90 บาทต่อหุ้นเซ็ตเนี่ยอย่างน้อยตรงนั้นได้อยู่แล้วนะครับแต่ด้วยภาพที่แรงส่งของ
ค่ะ
capital inflow มันเยอะนะครับภายนอกเนี่ยมันเริ่มมีการกลับสายได้ใน ตลาดอาเซียนต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็รวมถึงบ้านเราด้วยขณะที่ตัวฟากฝั่งของ domestic long term fund ในประเทศเนี่ยก็ถือว่าเร่งตัวด้วยแล้ววันนี้เรามีปัจจัยบวกเข้ามาเล็กๆเพิ่มเติมอีกครับ
ค่ะคือ
ตัวเลขส่งออกขยายตัวดีนะครับตัวเลขส่งออกขยายตัวดีครับวันนี้ออกมา
ค่ะ
7% นะครับก็ยังเป็นระดับที่สะท้อนว่าแรงส่งนอกจากจะมี
ค่ะ
domestic consumption มีแนวโน้มดีขึ้นเนี่ยการส่งออกก็ยังเป็นภาพบวก trade balance ก็เป็นภาพบวกแม้ว่านำเข้าเองจะเร่งมากกว่าส่งออกด้วยซ้ำไปนะเดือนนี้นำเข้าเร่งขึ้นมา 8.9% แต่ว่า ในภาพรวมซ้อนว่าภาคการผลิตไทยเนี่ยนะครับเริ่มทำได้ดีขึ้นครับแล้วก็ อีกอันนึงที่หลายคนเองเนี่ยอาจจะลืมไปก็ คือในฝั่งตัวตลาดหุ้นอาเซียนวันนี้หลายคนเห็นว่าเอ๊ะ มาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเขาสะดุดไปนะครับมันเกิดจากอะไรจริงๆอ่ะก็เกิดจากการที่ tactical rotation เนี่ยนะครับพอจีนมันมีมาตรการกระตุ้นตลาดภายในนะครับจีนก็จะดูเด่นขึ้นมานะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าเงินที่สนับสนุนการซื้อหุ้นเนี่ยนะครับทั้งในส่วนตัวพวก สถาบันในประเทศเขานะครับแล้วก็เงินสำหรับการกู้ยืมสำหรับตัว listed company เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีแผนที่จะออกมานะครับอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับคือพูดแบบไกลๆว่าแอบส่งสัญญาณเป็น unlimit เนี่ยนะครับในเรื่อง policy มันก็เลยเป็นภาพที่
อื ม
ในเชิง tactical rotation เองเนี่ยนะครับ จากที่อาเซียนเด่นมากๆเนี่ยก็อาจจะเด่นลงน้อยไปหน่อยแต่ภาพนี้มันไม่ทำให้เสน่ห์ลดลงครับเพราะว่าในอาเซียนเนี่ยไทยเป็นคนที่เชื่อมโยงจีนมากที่สุดครับคุณหมวยนะครับนั่นหมายว่าหุ้นไทยเนี่ยวันนี้จะเห็นเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มพวกที่อิงจีนเนี่ยปูนซีเมนต์ไทยเร่งขึ้นนะหลายคนจะเห็นเลยว่า IVL YGC เมื่อวานเนี่ยพาเหรดมันขึ้นมาวันนี้ก็แกว่งๆหน่อยนะครับ P-Packaging นะครับหุ้นอิงสีจีนก็ เข้ามาช่วยขับเคลื่อนตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวม
ค่ะ
ตลาดน่าจะไปได้นะครับอย่างน้อยๆที่ผมได้เรียงไป 1540 แล้วก็ รอบของการแรลลี่ 1,600 1,700 จุดในช่วง quarter หนึ่งเนี่ยกรอบนั้นก็มีโอกาสที่ขึ้นไปครับผม
ค่ะ 1,600 1,700 quarter 1ปีหน้านะคะ ปีนี้ 1540 นะคะ
ครับ
ค่ะ หุ้นที่เป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะ เราจะเลือกเฟ้นยังไงดีคะ โฟกัสไปที่หุ้นใหญ่ที่หวังว่าจะมีเงินจากกองทุนเข้า หรือว่าหุ้นที่อาจจะมีสัญญาณของการเติบโตในแง่ของผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่ 4 ดีคะ
ครับคือในแง่กลยุทธ์เองต้องบอกว่า domestic play จะเด่นที่สุดนะครับ
ค่ะ
จะเด่นกว่าตัวพวก external factor ซึ่ง external factor เองอาจต้องเลือกเป็นรายตัวไปนะครับอย่างตอนนี้กระแสอิงจีนอาจจะมาหน่อยๆก็เป็นภาพที่หุ้นก็อาจจะมีโอกาส perform มาแต่โครงสร้างรวมเนี่ยนะครับธนาคารพาณิชย์ ซึ่งเรามีการ preview earning quarter 3เนี่ยส่วนใหญ่ year on year growth ทำได้ดีนะครับทำได้ดีก็เป็นภาพที่แบงก์พาณิชย์ก็ยังเป็นเป้าของตัว fund flow อยู่ K-Bank BBL ยังมีโอกาสที่เห็นเม็ดเงินเข้าต่อเนื่องเช่นเดียวตัว KTB นะครับส่วนตัวค้าปลีกเองเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นเป้าของตัวเงินในประเทศแล้วก็เงินต่างประเทศด้วยนะครับเงินในประเทศเองเนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่า
ค่ะ
เงินลงทุนระยะยาวบ้านเราเนี่ยหายไปตั้งแต่ปี 2020 นะครับเราไม่มีLTF
ค่ะ
นะครับ Domestic Long Term Fund หายไปแต่รอบนี้เรามีวายุภักษ์เป็นสารตั้งต้นแล้วก็ cycle ใหม่คือ Thailand ESG ภาพมันจะทำให้ตัว Domestic Long Term Fund แข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยหุ้นอิงเศรษฐกิจภายในที่โตกับเศรษฐกิจในประเทศอย่างค้าปลีกนะครับ แบงก์ผมไปแล้วเนาะนะครับอย่าง ICT sector อย่างโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็ท่องเที่ยวภาคบริการเนี่ยจะเป็นเป้าหมายหลักๆที่เงินจะเข้ามาครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนเองต้องพยายามคัดสรรหุ้นในกลุ่มพวกนี้นะครับที่มันเป็น mega theme ของบ้านเราว่าเฮ้ย เงินระยะยาวเข้ามาก็คงเน้นหุ้นที่อิงโครงสร้างเศรษฐกิจภายในเนี่ยนะครับ ตัว sector ไหนที่จะมีโอกาส
ค่ะ
outperform ในระยะสั้นในการระยะยาวจาก earning momentum ที่ฟื้นเร็วที่สุดนะครับก็ค้าปลีกเองเนี่ยเด่นนะครับแน่ๆนะครับก็ CPALL
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าพวก BJC ถ้าท่องเที่ยวบริการก็พวก AOT นะครับพวก Mint นะครับแล้วก็พวกโรงไฟฟ้าเนี่ยก็เห็นว่า Gulf GPSC B.Grimm เนี่ยก็จะสลับนะครับไล่เรียงกันมาและ ICT sector เนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มที่มีโอกาส ไป test นะครับระดับ all time high ก่อนตัวอื่นเพราะเป็นตัวนำขึ้นมานะครับอยากให้จับตาดู
ค่ะ
Advance นะครับแล้วก็ตามมาด้วย True นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวหมวด โรงพยาบาลนะซึ่งเป็นภาคบริการแล้วก็เป็นเป้าหมายหลักของตัว target ของ Fund Flow ด้วยเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยของบ้านเรามันมี mega theme ในเรื่องตัว medical hub นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ service sector มันก็ดู มีแนวโน้มนักท่องเที่ยวที่จะเร่งขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็ลองจับตาดูหุ้นอย่าง BDMS นะครับโรงพยาบาลขนาดเล็กอย่างตัวจุฬารัตน์พวกนี้นะครับเป็นทางเลือกแล้วกันครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ยไทยเฉพาะในประเทศไทยในช่วงปลายปีอาจจะลดหรือไม่ลดแล้วก็หุ้นกลุ่ม Finance กับกลุ่มของธนาคารตอนนี้มีการส่งสัญญาณยังไงไหมคะในแง่ของภาพรวมของดัชนีกลุ่มอะค่ะ
ครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าธนาคารพาณิชย์นะคุณหมวยผมเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า จุดที่เป็นภาพบวกที่สุดของเขาเนี่ยคือจุดที่เศรษฐกิจดีแล้วก็สินเชื่อเติบโตนะครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าถ้าเราดูในเรื่องนโยบายการเงินของบ้านเราเนี่ยนะครับแม้ว่าสัญญาณโดยรวมจะออกมาว่าดอกเบี้ยอาจจะไม่ลดแต่มุมเราก็คิดว่า
อื ม
เราน่าจะเห็น downside risk ว่าจะต้องลดอย่างน้อยๆเนี่ย 1-2 ครั้งนะครับคือปีนี้ผมคิดว่า 1ครั้งมีโอกาสเห็นนะครับแต่ว่าทาง
ค่ะ
base view ของกรุงศรีรีเสิร์ชแล้วกันเรามองว่า1ปี ช่วงปีหน้าครึ่งแรกปีหน้า จะลงแต่มุมมองเชิงกลยุทธ์เราคิดว่าอาจจะเห็นปลายปีนี้สักครั้งหนึ่งครับจริงๆเนี่ยมันเอฟเฟกตัวธนาคารพาณิชย์ไม่เยอะนะเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะว่าภาพของตัว ดอกเบี้ยรับสุทธิที่อาจจะแคบลงเนี่ยมันจะแลกมากับอะไรบ้าง 1 ทิศทางสินเชื่อที่เร่งขึ้น นะครับจากเศรษฐกิจที่มันจะมีdemand
ค่ะ
และความเชื่อมั่นในเรื่องการ ลงทุนนะครับที่เร่งขึ้นภาครัฐภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะ driver จากตัว G ภาครัฐเนี่ยกำลังจะมา ต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ4 quarter แล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบ6 quarter เลยที่เราไม่เคยเจอ driver จากตัว G นะครับหรือว่า อิงกับตัวภาครัฐขับเคลื่อนนะครับ
ค่ะ
ขณะที่อีกแรงส่งหนึ่งก็คือเศรษฐกิจพอมันเริ่มฟอร์มตัวดีขึ้นเนี่ยนะครับ คุณเหมยจะเห็นว่า ถ้าคนเริ่มมีรายได้มากขึ้นนั่นหมายความว่า asset quality ก็จะดีขึ้นนะครับคุณค่าสินทรัพย์ก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ค่า fee ก็จะเพิ่มขึ้น และข้อสำคัญ แบงก์พาณิชย์เขาจะมีเรื่องตัว capital investment นะครับหรือว่า capital management การบริหารทุนบริหารเงินนะครับในภาพ cycle ที่เศรษฐกิจดีราคาสินทรัพย์มันก็จะดีคุณหมวยมันก็จะมี portfolio net gain เข้ามานะครับเป็นภาพบวก
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นภาพผมย่อจริงๆแล้วเนี่ยแบงก์ก็จะไปได้นะครับ ส่วนแน่นอนว่าถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ยพวก consumer finance เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ตัวที่ดีที่สุดยังเป็น MTC แล้ววันนี้ผมมองเป็นโอกาสในการซื้อ MTC ด้วยนะ เพราะว่าวันนี้ตลาดเองอาจจะ
ค่ะ
panic กันเล็กๆ ตกใจหน่อยๆ จากการที่เขาไป ใช้ source of fund ต่างประเทศนะครับออกหุ้นกู้นะครับต่างประเทศ ซึ่ง ยิวต่างประเทศมันอาจจะสูงกว่าบ้านเราหน่อยๆ แต่ว่า มันเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าเฮ้ย ด้วยภาพที่ ซึ่งเป็น local company แล้วกันนะครับ แต่ว่าหุ้นกู้ได้รับความนิยมในต่างชาติเนี่ยความหมายคืออะไร เขาแสดงว่าเขาเปิดตลาดใหม่แล้วครับคุณหมวย นั่นหมายความว่าในอนาคตเองเนี่ยถ้าแหล่งทุนไหนนะครับดอกเบี้ยถูกนะครับได้เปรียบเนี่ยเขาก็สามารถเลือกได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นการเปิดตลาดนำร่องออกมานะครับ และด้วยโครงสร้างตอนนี้เนี่ยนะครับการที่นักทุนต่างชาติ subscribe เยอะขนาดนี้นะครับมันหมายความว่า confidence ต่อธุรกิจ finance เรากำลังจะกลับตัวฟื้นตัวขึ้นมา คุณเป็นคนนึกภาพออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ด้วยภาพ
ค่ะ
asset quality ของ MTC เนี่ยที่อาจจะดีเกือบๆที่สุดในกลุ่มจำนำทะเบียนนั่นหมายความว่าพอเศรษฐกิจไทยมันเริ่ม ฟอร์มตัวขึ้นมา ภาพของตัวสินเชื่อจะเร็วครับ และจำพอยที่ผมบอกไว้ได้นะครับว่าสิ่งสำคัญในการ drive sector finance ทั้งหมดคือสินเชื่อโตไหมเร่งไหมนะครับแล้วรอบนี้เป็นรอบที่เร่งขึ้นงั้นนักลงทุนเองอย่ากังวลกับเรื่องตัว
ค่ะ
เขาเรียกอะไรต้นทุนในการเงินที่เพิ่มขึ้นมาชั่วคราวนะแต่ต้องมองในเชิง strategic ว่าคุณเปิดตลาดใหม่ ในต่างประเทศได้นั่นหมายความว่าแหล่งเงินกู้ของคุณเนี่ยกว้างขึ้นกว่าเดิม จากที่เคยเป็นแค่ local ในประเทศนะครับ อันนี้เป็นภาพผมคิดว่า MTC พวกจำนำทะเบียนเนี่ยจะโดดเด่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น MTC ลงมา 49 บาทบวกลบเนี่ยน่าซื้อนะระยะยาวผมคิดว่าหุ้นมีโอกาส
ค่ะ
perform แล้วก็เป็นตัวนำเหมือนเดิมครับผม
ค่ะเดี๋ยวกำลังจะเข้าสู่ไตรมาสใหม่แล้วนะคะมีคำแนะนำเพิ่มเติมทิ้งท้ายช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ คือตอนนี้ ให้ระวังพวกกลุ่มส่งออกนะครับ โดยเฉพาะส่งออกที่
อืม
sensitive ต่อตัวค่าเงินมากๆนะ
ค่ะ
ไอ้กลุ่มไหนที่มันจะ sensitive ต่อค่าเงินมากๆ ก็ลักษณะของการผลิตที่เป็น OEM นะครับ
OEM ค่ะ
OEM แบบเนี้ยนะครับ ครับ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีแบรนด์มี
ค่ะ
Product เป็นของตัวเองหรือว่า
อืม
Product line ที่ เขาไม่สามารถที่จะ up ราคาได้นะครับ
ค่ะ
ในแง่ตัว supply chain อาจจะเป็นผู้รับราคาก็จะเสี่ยงหน่อย พวกกลุ่ม pet food อะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าส่งออกของบ้านเราโดยส่วนใหญ่เองเนี่ย
ค่ะ
หลายๆตัวก็มันเป็นสินค้าจำเป็นด้วยนะครับมันก็อาจจะมีความสามารถในการปรับราคาได้สูงแต่ว่าแน่นอนว่าหุ้นเองเนี่ยมันก็จะไม่ perform มันก็จะมีโอกาสที่จะสวิงเพราะตลาดเองจะ caution เรื่องFX นะครับว่ามันจะทำให้ตัว margin แคบลงเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยคือเทรนด์ของค่าบาทที่มันแข็งค่าขึ้นมาเร็วนะกลุ่มส่งออกเป็นกลุ่มหลักแหละที่อาจจะเหวี่ยงอาจจะผันผวนหน่อยนะครับแต่ว่าค่อยๆดูเป็นรายตัวแล้วกันนะครับก็อาจจะมีโอกาสในบางตัวครับผม
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณมุมมองจากทางด้านของคุณกรภัทรจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ